ต่อมาคำสุดท้ายคือ interjection หรือว่าคำอุทาน อันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็คำอุทานก็เหมือนที่เรารู้กันดี มันก็คือแบบคำที่ใช้แสดงอารมณ์อะให้ประโยคมันแบบชี้อารมณ์ได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งในภาษาอังกฤษอะตัวที่พี่ยกตัวอย่างมาก็เช่นแบบว้าว อันนี้ก็คือแบบอาการตกใจหรือแบบ หรือจริงๆมันใช้ประชดก็ได้นะ แบบสมมุติพูดว้าวแต่หน้าตายอะไรเงี้ย ก็คือใช้ว้าวได้เหมือนกัน อืม ew ew ก็คือเหมือนแสดงอาการรังเกียจ รังเกียจแบบไม่ชอบใจอะไรสักอย่างก็คือ ew หรือว่า aw aw คือแบบเอ็นดู หรือว่าสงสาร ระวังใช้ ew กับ aw สลับกันเนาะ ความหมายมันแบบตรงข้ามกันเลย โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะแปดตัว เดี๋ยวพี่จะทวนไวๆนะ ว่าแบบแต่ละตัวเป็นอะไร noun คือใช้แทนคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ pronoun ใช้แทน noun อีกทีหนึ่ง verb คือใช้แสดงว่าไอตัวในประโยคกำลังทำอะไรอยู่ adverb คือใช้ขยาย verb ว่าแล้วไอที่มันทำอยู่อ่ะมันทำยังไง ทำแบบดี ทำแบบง่าย ทำแบบยาก adjective คือตัวที่ใช้ขยายคำนามในประโยค ว่ามันเป็นคำนามที่มีลักษณะยังไง อืม preposition คือใช้เชื่อมประโยค แล้วก็เอ่อเชื่อมประโยคเพื่อบอกสถานที่เวลาหรือว่าทิศทาง conjunction หรือว่าคำสันธานก็ใช้เชื่อมประโยคให้เข้ากัน แสดงให้เห็นความสำคัญของประโยค ที่มี อืม ต่อมาคือ interjection ก็คือใช้แสดงอารมณ์ โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่จะสเอ่อให้ทุกคนอะลองระบุไอประโยคสีฟ้าฟ้าตรงนี้เนาะฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ ว่าแต่ละตัวในประโยคนี้มันเป็นอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวพี่จะให้พักสักห้านาทีแล้วค่อยมาลุย exercise สาม exercise กันต่อ ถ้าแบบนี้ไหวปะ
ไหวค่ะ
โอเคเก่งมาก งั้นตัวเนี้ยเดี๋ยวเวลาพี่ถามแต่ละตัว พี่จะเว้นจังหวะแล้วให้เราตอบก่อนเนาะ ถ้าไม่ตอบก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสะดวกตอบอาจจะพิมพ์แชทหรือว่าเปิดไมค์ก็ได้ โอเค โอเค เริ่มเลยคำว่าคำแรกนะคะ ก็คือคำว่าว้าวใช่ปะว้าวเป็นอะไรดี
อุด ใช่ไหม
เป็นเป็นอะไรนะ
อุดค่ะ
อุทานใช่ปะอืม ถูกต้องเป็นคำอุทานเนาะหรือว่า interjection เก่งมาก โอเค ต่อมา your ในที่นี้มีใครพอเดาได้ป่าวว่าเป็นตัวอะไร พิมพ์มาได้นะ
Pronoun ปะคะ
อืมหนูเดาว่าเป็น pronoun ใช่ปะมีใครตอบอะไรอีกไหม โอเค เออ อันเนี้ยจริง ๆ มันยากนะเว้ย มันคือตัวที่พี่เกริ่นไว้ตอนแรกว่า มันคล้าย pronoun มาก แต่มันไม่ใช่ pronoun งงปะคือแบบมันรูปมาขนาดนี้แล้วนะ มันไม่ใช่ pronoun หรอใช่ปะเออ คือไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ แต่มันมีคำอ่ะอันนี้แอบเฉลยเลยว่า father เป็นคำนามเนาะ มันมีคำนามตามหลัง ซึ่งถ้าแสดงความเป็นเจ้าของแล้วมีคำนามตามหลังแบบเนี้ย มันจะเป็น adjective เว้ย มันเป็นรูปหนึ่งของ adjective เรียกว่าแบบ possessive adjective possessive แปลว่าแบบแสดงความเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้ adjective ก็คือเอ่อคำคุณศัพท์ใช่ปะมันก็คือคำคุณศัพท์ประเภทหนึ่งที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ อืม ซึ่งถามว่าโอ๊ยพี่มันสับสนนะเนี่ยทำไมมันคล้ายกับ pronoun ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของจังเลย เราจะแยกมันยังไง วิธีแยกง่าย ๆ ที่พี่แบบใช้มาตลอดนะ ง่าย ๆ เลยคือ อันนี้เป็นแสดงความเป็นเจ้าของทั้งคู่เนาะ วิธีแยกง่าย ๆ คือ ถ้ามันเป็น adjective อะมันจะมีนามตาม แต่ถ้ามันเป็น pronoun อะไม่มีนามตาม ตามในที่นี้คือตามหลังเนาะน้องอ่านออกกันไหมเอ่ย ถ้าอ่านไม่ออกแจ้งได้นะคะ โอเค ยกตัวอย่างเช่น อย่างเมื่อกี้อะสมมุติ เปลี่ยนบ้างเนาะพี่ใช้ตัวอย่างเดิมบ่อยมากแป๊บนึง เช่นพี่บอกว่า เอาใหม่ เอาใหม่ She is your sister กับ this อืม ใช้คำว่าอะไรดีแป๊บแป๊บหนึ่งนะ พี่ขอแก้ให้ตัวอย่างมันดูไอ้นี่ง่ายขึ้น It is your box กับ It is yours อืม ค่อยๆไปเนาะ อันนี้มันแอบสับสนนิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็น it is your box ที่เห็นป่าว่ามันมี box หรือว่าคำนามอะตามหลัง your ที่แสดงความเป็นเจ้าของอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันเป็น adjective แต่อย่างอันเนี้ยมันคือ it is yours แล้วก็จบเลยใช่ปะมันเป็นของคุณ ซึ่งเราอะยังไม่รู้ว่าไอของคุณในที่เนี้ยมันคืออะไรหรอก แต่ว่าไอสิ่งเนี้ยมันเป็นของเขา แล้วมันไม่มีคำนามตามหลัง แสดงว่ามันเป็น pronoun เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยจะแบบอธิบายละเอียดอีกทีในเรื่อง pronoun นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ แค่แบบให้รู้คร่าวๆไว้ ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร ยังไงถ้าเกิดอยากมาตามเรื่องแบบฝึกหัดไปตามใน YouTube ได้นะ โอเคเอ้ยคุณอ่านได้ยินเสียงชัดไหมอ่ะ นอกจากน้องขวัญ
ได้ยินชัดค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ไปต่อเนาะ ประมาณนี้ เอ่อ ซึ่งไอแบบที่สองหรือว่าแบบ pronoun อ่ะ จริง ๆ มันอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนเขาพูดไปแล้วรอบนึงแหละ ว่าแบบ เออ it is your box แล้วเหมือนคนนั้นก็ยังถามอยู่ว่าแบบ เอากล่องของใครนะ กล่องของใครนะ ก็เลยบอกอีกรอบนึงว่า it is yours ก็คือเป็นที่รู้กันว่าไอสิ่งที่กำลังพูดอยู่อ่ะ มันคืออะไร แต่ไม่ได้ลั่นออกมาอีกครั้งหนึ่ง เออ โอเค เอาเป็นว่าจำง่ายๆที่สุดเลยคือ adjective ถ้ามันเป็นแสดงความเป็นเจ้าของแบบเป็น adjective อ่ะ มันจะต้องมีคำนามตามหลังมัน เพราะหน้าที่ adjective คืออะไรที่เราเรียนกัน คือขยายคำนามถูกปะอืม ในขณะที่ถ้ามันเป็น pronoun อ่ะ มันจะไม่มีอะไรตามหลัง อืม อันนี้แบบง่ายๆเนาะ เดี๋ยวถ้าเราไปเจอกรณีที่มันแตกต่างอ่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณากันอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้คือแบบที่ง่ายที่สุด อืม โอเค เมื่อกี้ที่หนูตอบมาไม่เป็นไรเลยนะ เพราะว่าจริง ๆ พี่ก็ตั้งใจเอามาเพื่อแบบอธิบายอยู่แล้ว เพราะว่าจริง ๆอ่ะพี่ก็สับสนเรื่องนี้มาแบบนานเหมือนกันกว่าจะเข้าใจ ก็ไม่เป็นไร ตอบมาได้เลยผิดไม่เป็นไรโอเคออกมา father เราบอกไปแล้วเนาะว่าเป็นคำนาม เพราะว่ามันถูก adjective ขยายอยู่ ต่อมา really เป็นอะไรดี เดาได้นะทุกคนเดาๆเลยก็ได้ไม่ต้องแบบ
อุทาน
รู้ก็ได้ เมื่อกี้จะตอบปะพี่ adverb ใช่ไหม
อุทาน เอา
อ้าวเมื่อกี้หนูตอบว่าอะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ โอเค ไม่เป็นไร ก็คือมีเพื่อนตอบมาว่าเป็น adverb เนาะ ก็คือถูกต้องนะคะ really ในที่นี้เนี่ย เป็น adverb เพราะอะไร เพราะว่า really อ่ะ มันกำลังขยายไอตัวนี้อยู่จำได้ป่ะที่พี่บอกว่า ไอโอเค พี่ต้องเฉลยอีกแล้วเนาะว่าตัวนี้มันคือ verb เนาะ มันมาจากคำว่า give ที่แปลว่าให้ใช่ปะอยู่ในรูปของอดีต ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆ เดี๋ยวเราไปเรียนลึกๆกันในเรื่องของ verb โอเค ก็คือ adverb อะมันจะอยู่รอบๆตัว verb คือมันสามารถ เอ่อ อยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลัง verb ก็ได้ ซึ่งในที่เนี้ยเขาใช้อยู่ข้างหน้าเนาะ เป็น my father really gave you โอเค ก็คือเป็นการแสดงว่าแบบให้จริง ๆ นะ แบบไม่ใช่ให้เฉยๆ แต่ว่าให้จริง ๆ มันกำลังขยาย verb ตัวนี้อยู่ว่าให้ยังไง ทันเนาะ โอเค ต่อไปคำว่า you เป็นอะไรดี
โพรนาว
เป็นอะไรนะคะ เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยิน
โพรนาวหรือเปล่าคะ
pronoun เก่งมาก ถูกต้องเป็น pronoun เนาะ oopsie แป๊บนึงนะคะ เป็น pronoun ที่แสดงแบบความเป็นกรรมอ่ะ ก็คือ เออกรรมไม่ได้แปลว่าต้องเป็นแบบได้รับผลเสียเสมอนะ แบบเราถูกตีเราเป็นกรรมใช่ปะแต่ว่าเหมือนฉันตีหมา โอ้แย่มากเลยตัวอย่าง ฉันตีโต๊ะ โต๊ะเป็นกรรมเพราะถูกตีใช่ไหม แต่ว่าต่อให้เราเป็นคนแบบได้รับของอย่างเงี้ย ซึ่งได้รับของมันก็ดูเป็นเรื่องที่ดีใช่ปะแต่ถ้าเป็นคนที่ถูกทำอะไรสักอย่างอยู่อะมันก็ถือว่าเป็นกรรมหมดเนาะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะเป็นเรื่องแย่ๆเท่านั้น โอเคเนาะ ก็คือในที่นี้ you ที่เพื่อนตอบมาถูกแล้วนะคะ เป็น pronoun เป็น pronoun สรรพนามที่แสดงความแบบถูกกระทำอยู่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพูดเฉยๆพูดเฉยๆ เดี๋ยวไปเรียนลึกๆทุกคนใจเย็นๆนะ อันนี้ระบุได้ก็คือเก่งแล้วทุกคน ต่อมา that ในที่นี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเฉลยเลยเนาะเพราะว่า เอิ่มมันเป็นอะไรที่เรายังไม่ได้เรียนนะคะ that อะจริง ๆ มันมันสามารถเป็นได้หลายหน้าที่ เหมือนที่พี่บอกว่าคำคำหนึ่งบางทีมันอาจจะเป็น adjective ก็ได้ อาจจะเป็น noun ก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าคำว่า that อะในบริบทเนี้ยมันเป็นตัวที่ ตัวที่เป็นการชี้เอ่อชี้ระบุตำแหน่งอะมันเป็นตัวที่เรายังไม่ได้เรียนกัน อันนี้ก็ข้ามไปเนาะข้ามไป ต่อมาคำว่า tiny tiny ในที่นี้เป็นตัวอะไรดี
นาว คำนาม
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วมันมันทำอะไร noun อยู่หรือเปล่าทันไหมเดี๋ยวพี่บอกก่อนอ่าฮะอ่าฮะเมื่อกี้จะบอกว่าไงนะคะ อ่า มีคนตอบมาเนาะว่าเป็น adjective ไหม ใช่ใช่เป็น adjective เนาะ เมื่อกี้หนูตอบเกือบถูกแล้วนะว่ามันเป็น noun เพราะว่าแบบเวลาเราเห็นมันอยู่รวมกันอะถ้ามันรวมกันแล้วอะมันจะเป็น noun เว้ยนึกออกไหม แต่ว่าไอตัว tiny อย่างเดียวอะมันเป็น adjective ที่กำลังขยายคำนามก็คือ cat อยู่ทันปะ แต่ว่าถ้าเราพูดรวมๆแบบ tiny cat อย่างเงี้ย คือคำใหญ่มันคือเรากำลังหมายถึงแมวนั่นแหละ ซึ่งจริงๆมันก็ดูเผินๆเหมือนจะเป็นคำนามอะเนาะ แต่ว่า tiny อย่างเดียวอะเป็น adjective tiny แปลว่าแบบตัวเล็กนะคะ tiny cat ก็คือแบบแมวตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย เรากำลังบอกอยู่ว่า อืม ไอแมวตัวเนี้ยมันตัวเล็ก เป็นการขยายคำนามก็เลยเป็น adjective โอเค ทุกคนเก่งมาก ไป ไปต่อ in เป็นอะไรดี
คำสันธาน
ใกล้ใกล้ใกล้เคียง เมื่อกี้มีแบบใกล้เคียงเพราะว่า
Preposition
อืมอืม preposition เมื่อกี้เพื่อนตอบมาว่าเป็นคำสันธานใช่ปะแต่ว่า อ่า ตรงเนี้ยมันแตกต่างกันนิดนึง คือคำสันธานอ่ะ มันจะไม่ค่อยเน้นไปบอกพวกแบบสถานที่เวลาหรือว่าทิศทาง อย่างคำว่า in อ่ะ มันเป็นการบอก เอ่อ สถานที่ใช่ปะว่าอยู่ในไหนอยู่ตรงไหน ทีเนี้ยก็เลยจะเป็น sense ของ preposition มากกว่า แต่ว่าเข้าใจนะว่าแบบสับสนอาจจะสับสนเพราะว่า เอ่อ ด้วยความที่มันใช้เชื่อมเหมือนกันเนาะทั้ง preposition แล้วก็ conjunction ไม่เป็นไร เข้าใจ ก็ไปต่อกัน อันนี้เป็น preposition เนาะที่มีเพื่อนอีกสองคนตอบมาเป็น preposition ถูกต้องเก่งมาก preposition ในที่นี้กำลังบอกสถานที่ว่าอยู่ในนะคะ ส่วน the นี่เรายังไม่ได้เรียนแต่ว่าเดี๋ยวมีคลาสเรียนเฉพาะนะคะ the มันเป็น article article คือพวกแบบ a an the ที่เราอ่ะ คือเราเจอกันมาตั้งแต่ประถมแล้วใช่ปะซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่จริงๆอ่ะไอ้พวก a an the อ่ะมันมีความสำคัญซ่อนอยู่ในตัวมันนะ แต่สำคัญยังไง เราไปเรียนคลาสหน้าเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มีแค่พี่ที่สอนคนเดียวนะคะ ก็มีพี่เก่งๆอีกหลายคนนะที่สอนอังกฤษอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบถ้าแบบ เออไม่ค่อยเข้าใจการสอนสไตล์พี่อย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลาสหน้าๆอะไรเงี้ย ก็จะมีพี่ๆคนอื่นมาช่วยสอนเนาะ โอเค มาลองดูคำว่า box สิ box เป็นอะไรดี
Noun.
น่าวเก่งมาก ใช่ เป็นคำนามใช่ มีคนตอบในแชทด้วยเนาะ เป็นคำนามเก่งมาก ไปคำว่า although ล่ะ เคยเจอกันปะ
สรรพนามหรือเปล่าคะ
อืม ยังไม่ใช่ ลองลองดูอีกนิดนึง เป็นอะไรดี อันนี้เดาได้เดาได้ไม่ว่า ลองดูก่อน ลองดูประโยค อ่า งั้นพี่แอบบอกความหมายหน่อย เป็น verb หรือเปล่า ยังไม่ใช่ เดี๋ยวพี่แอบบอกความหมายหน่อยนะ มันแปลว่า แม้ว่า อ่ะ มีคนตอบมาว่า conjunction ใช่ปะ ถูกต้องนะคะ อ่าคำว่าแม้ว่า ถ้าเราลองแปลเป็นไทยเราอาจจะรู้สึกแบบเห็นภาพชัดขึ้นเนาะ although แปลว่าแบบแม้ว่า เพราะฉะนั้นคำว่าแม้ว่าในที่เนี้ย มันกำลังแสดงความเชื่อมโยงของประโยคข้างหน้ากับประโยคข้างหลังอยู่ แสดงความขัดแย้งกันว่าแบบ เอ้ย เธอก็ยังได้แบบนี้ ถึงแบบแม้ว่าเธอจะทำแบบนี้อะหรอ เหมือนมันไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบ การกระทำหนึ่งแล้วมันจะเกิดการกระทำสองขึ้นได้อะไรอย่างนี้ ก็คือไม่เป็นไรนะทุกคน conjunction มันก็แยกยากเนาะ ถ้าแบบเราไม่เคยเจอศัพท์ที่เป็น conjunction มาก่อน ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวค่อยๆเรียนกัน แล้วเดี๋ยว part conjunction ก็จะคุ้นมากขึ้น โอเค ทุกคนเก่งมากแล้ว แค่ตอบแล้วก็ดีใจแล้วนะคำว่า you คำว่า you เป็นอะไรดี
Pronoun.
Pronoun เก่งมาก เป็น pronoun เนาะนะ โอเค เป็น pronoun ที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเนาะ เป็นประธานของประโยคที่สองเนาะ ประโยคที่สองคือตรงนี้ ประโยคมันก็จะอยู่หลังหลังตัวที่เป็น conjunction เนาะ เพราะว่า conjunction เป็นตัวเชื่อมใช่ปะแสดงว่าถ้ามันเชื่อมอยู่ตรงเนี้ย ก็เป็นไปได้ที่ประโยคอ่ะ มันจะเอ่อไปมันจะกำลังคั่นประโยคสองประโยคอยู่ แต่ conjunction ก็ไม่ได้อยู่ได้แค่ตรงนี้นะคะ มันอาจจะอยู่ตำแหน่งอื่นก็ได้ ไว้เดี๋ยวไปเรียนเพิ่มกัน โอเค ต่อมาคำว่า broke ล่ะ เป็นอะไรดี เป็น verb เก่งมาก อืม ใช่สำหรับคนที่แบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็น verb นะ อันนี้พี่แบบบอกนิดนึง คือเอาจริง ๆ อ่ะกะสำหรับพี่อ่ะ การระบุ verb อะดูจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลย เพราะว่าแบบมันมันไม่รู้จะระบุตรงไหนดีอะว่าดูยังไงว่าเป็น verb ใช่ปะคือวิธีง่ายๆอ่ะคือหนึ่งรู้ความหมาย ถ้าเรารู้ความหมายเราจะบอกได้ว่า เออ มันเป็นการแสดงการกระทำแน่ๆ เป็น verb กับสองคือน้องต้องดูว่าในประโยคอ่ะ มันมีตัวอื่น ๆ ในประโยคอ่ะ มันมีตัวที่เป็น verb หรือยัง ถ้าแบบตัวอื่น ๆ เราทำแล้วแบบ เอ้ย มันก็ไม่ใช่ verb นี่ มันก็เป็นตัวนู้นตัวนี้ไปหมดเลย แล้วประโยคประโยคนึงอ่ะ มันจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้อ่ะ มันจะต้องมี verb เพราะมันจะต้องมีตัวแสดงอาการว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เออ อันนี้เป็น trick trick หนึ่งที่แบบ ตอนที่พี่ยังแยก verb ไม่ออก แล้วดูความหมายไม่ออก พี่ก็จะดูตัวอื่นไปก่อนเนาะ เพราะตัวอื่นสำหรับพี่อะมันแยกง่ายกว่า อันนี้ถ้าใครมีวิธีอื่นก็มาแชร์ได้นะ โอเคคำว่า his คำว่า his ในที่นี้พี่แอบใบ้ว่าเหมือนกับต้นประโยคที่เราทำไปแล้ว เป็นอะไรดี
Adjective.
เป็น adjective เก่งมากเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เมื่อกี้มีคนตอบ pronoun ใช่ไหมมันเป็นตัวนี้นะ เพราะว่ามันมีคำนามตามหลัง อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ มันมีมันมีคำนามตามหลังเนาะ ตัวนี้เลยต้องเป็น adjective แต่ว่าไอตัว ไอตัวคำว่า his อะแบบที่เป็น pronoun ถ้าแบบอยู่ปิดท้ายประโยคอะมันก็สะกดแบบนี้เหมือนกันนะทุกคน สมมุติเปลี่ยนจากคำว่า your เป็น his ใช่ปะถ้าเป็น adjective it is his box กับ it is his เนี่ย คือมันเป็นคนละคนละ parts of speech ใช่ปะอันนี้เป็น adjective อันนี้เป็น pronoun อะแต่มันสะกดเหมือนกันเลย เออเออเราก็เลยต้องดูตำแหน่งที่อยู่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเพิ่งเริ่มเรียนกันเองทุกคนใจเย็นๆไหนขอคำนี้หน่อย precious แปลว่าอะไร เอ้ย เป็นหน้าที่อะไร
Conjunction ได้ไหมคะ
Conjunction ได้ไหม เออตรงนี้ไม่ได้ครับอ่ะเอางี้ เดี๋ยวพี่แอบบอก trick นิดนึงนะว่าทำไมถึงเป็น conjunction ไม่ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็มี conjunction อยู่ใช่ปะ แล้วแบบมันก็จะชนกันอะส่วนใหญ่ conjunction จะไม่ค่อยมีซ้ำหลาย ๆ ที่ แล้ว trick อีกอย่างหนึ่งคือ conjunction อะมันเชื่อมออกแนวเป็นประโยคกับประโยคถูกปะ แล้วตรงเนี้ยข้างหลัง precious อะมันมีคำเดียวเอง ซึ่งมันดูแล้วอะเป็นคำเดียวมันดูจะเป็นประโยคได้ยากถูกปะ เพราะฉะนั้นอะไอตรงเนี้ยก็เลยมีสิทธิ์ที่จะไม่ใช่ conjunction โอเคไหมแต่ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆ โอเค พี่เห็นในแชทแล้วมีคนตอบ adjective มาประมาณสองสามคนใช่ปะถูกต้องนะคะ ตรงนี้เป็น adjective อืม เป็น adjective ที่แปลว่าแบบล้ำค่าอะไรแบบเนี้ย precious เนาะก็คือ precious watch watch เป็นอะไรเอ่ยเอ่อเดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็น adjective ใช่ปะ adjective ต้องขยายอะไร
Verb กริยา
ต้องขยาย อืม adjective นะ ขยายนาม โอเค ตอบผิดไม่เป็นไรนะ ตอบผิดไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเหมือนที่พี่บอกตอนต้นไปว่ามันมันค่อนข้างน่าสับสนระหว่าง adverb กับ verb เว้ย แล้วยิ่งคำว่า watch อะยิ่งน่าสับสนเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันน่าสับสนยังไง อันนี้สรุปตอบเป็น noun นะคะ โอเคคำว่า watch ที่น่าสับสน เพราะว่าคำว่า watch อะมันมีสองความหมาย มันจะแปลว่านาฬิกาก็ได้ หรือมันจะแปลว่า เอ่อ มองก็ได้ใช่ปะ ซึ่งหลังๆอะเวลาเราเรียนอังกฤษไปเรื่อยๆ เราเหมือนจะคุ้นกับคำว่ามองมากกว่า ซึ่งมันเป็นมองมันเป็น verb ใช่ไหม แต่ว่านาฬิกามันเป็น noun ซึ่งในที่เนี้ยคำว่า ถ้าเราจะพิจารณานะว่า watch อะมันเป็น verb หรือ noun อะหนึ่งคือเราดูก่อนว่าข้างหน้ามันอะเป็น adjective หรือเป็น adverb เพราะว่าถ้ามันเป็น verb อะตัวหน้ามันต้องเป็น adverb ถูกปะแต่ถ้ามันเป็น adjective อ่าถ้ามันเป็น adjective แป๊บนึงขอโทษค่ะ แต่ถ้ามันเป็น noun อะหน้ามันต้องเป็น adjective ทีนี้พิจารณายังไงดีล่ะอะลองคิดง่ายๆก่อน adverb adverb ส่วนใหญ่ลงท้ายด้วย ly นะ ส่วนใหญ่ลงท้ายด้วย ly ใช่ปะแต่ว่าเอออันนี้มันเป็น precious เฉยๆ แต่ก็ยังไม่ฟันธงนะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ข้างหน้ามันอะมีการแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งส่วนใหญ่อะเราจะไม่แสดงความเป็นเจ้าของการกระทำนึกออกปะเราจะแสดงความเป็นเจ้าของกับสิ่งของ เนื้อออกไหมเราจะไม่พูดว่ากินของฉัน หรือแบบเดินของฉัน แต่เราจะพูดว่าการเดินของฉัน การกินของฉัน ซึ่งไอการแบบการการการกินการเดินเนี้ยมันเป็นคำนาม หนูพอจะเข้าใจกันปะ
เข้าใจค่ะ
โอเค ก็คือมันมีการแสดงความเป็นเจ้าของนะ เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะเป็น noun มากกว่า อืม ประมาณนี้